สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ประกาศงดจัดงานปีใหม่ ประกาศงดจัดงานปีใหม่แล้ว 1 จังหวัด เช็กเลย อีกไม่กี่วันก็จะถึงวันส่งท้ายปีเก่า 2565 ต้อนรับปีใหม่ 2566 ที่หลายคนเตรียมเดินทางเพื่อไปร่วมงานรื่นเริง หรือเดินทางกลับไปเยี่ยมครอบครัวที่ต่างจังหวัด ซึ่งก่อนหน้านี้สำนักงานศาลยุติธรรม ขอความร่วมมือหน่วยงานในสังกัดสำนักงานศาลยุติธรรม งดจัดกิจกรรมรื่นเริง เนื่องในโอกาสเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ 2566 สำหรับเรื่องนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม กล่าวถึงกรณีนี้ว่า ยังไม่มีการขอความร่วมมือให้งดจัดงานรื่นเริงในช่วงนี้ ส่วนกรณีของสำนักงานศาลยุติธรรม ขอความร่วมมือหน่วยงานภายใน งดจัดกิจกรรมรื่นเริง ปีใหม่นั้น เป็นเรื่องภายในของศาล ล่าสุดเพจบางแสนสุขได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความว่า ข่าวประชาสัมพันธ์ เทศบาลเมืองชลบุรี เทศบาลเมืองชลบุรี ประกาศ ยกเลิกการจัดงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ วันที่ 31 ธันวาคม 2565 และตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง วันที่ 1 มกราคม 2566 ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากมุมข่าว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ